ผมเนี่ย ขี้เกียจมากนะ เป็นคนที่ขี้เกียจสุดๆเลย แล้วก็ชอบหาทางลัด ชอบมีความเจ้าเล่ห์แบบ tricky อ่ะ แต่ก่อนก็จะหาทางที่ shortcut ที่สุด สั้นที่สุด ลัดที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเราทำแบบนี้มา 10 ปีแล้วอะ ก่อนหน้าที่จะมาเจอการฝึกประมาณ 6-7 ปีนะ ชีวิตล้มเหลวครับ ได้โปรเจกต์มากมาย ได้ผู้ร่วมลงทุนมากมาย ได้นักคิดมากมาย ได้ partner มากมาย สุดท้ายเป็นไงครับ เจ๊งครับ แต่วันที่สำเร็จคือวันที่เราเอาตัวเองลงไปจริงๆ ทำเอง ทุ่มเทเอง อาจจะมีเพื่อนที่มีอุดมการณ์เดียวกันทำได้ครับ แต่ว่าความรับผิดชอบของเรา เราต้องทำให้เต็มที่ และเมื่อนั้นเดี๋ยวจะมี คนที่มีอุดมการณ์ร่วมกันมาอยู่กับเรา นั่นหมายถึงว่าวันเนี้ย คุณยังเป็นคนแบบว่าไม่ตั้งใจทำอะไรจริงจังอะ แล้วก็ไปขอยืมมือคนอื่นช่วย คุณก็จะได้คนแบบคุณมา คุณเข้าใจไหมว่าที่เขาบอกว่าศีลเสมอกันจะอยู่ด้วยกันเสมอ คนที่มีพลังงานเหมือนกันจะมาอยู่ด้วยกันน่ะ นั่นหมายถึงอะไรครับ หมายถึงว่าวันนี้ถ้าคุณยังเป็นคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จ แล้วคุณก็ยืมมือคนอื่น เวลาคุณไปนะ คุณก็จะเจอคนแบบคุณน่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนใหม่ คุณเอาจริง คุณเริ่มต้น คุณตั้งใจ คุณเรียนรู้ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเงี้ย เวลาคุณแบบดีขึ้นน่ะ คุณจะดึงดูดคนที่คล้ายๆคุณมาอยู่ด้วยกัน อันนี้ผมพิสูจน์กับตัวเองมา และเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเข้าใจนะ ก็ลองไปเช็คดูแล้วกันครับนะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่สำคัญนะครับ ก็ปรับความคิดยังไงก็ลองดูว่า ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องการเป็นหนี้ในธุรกิจเป็นเรื่องปกติมากครับ ผมก็เป็น ไม่ใช่พี่เป็นคนเดียววันนี้พี่ก็มีผมเป็นเพื่อน แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนบนโลกเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับที่เป็นหนี้ในธุรกิจ เราก็แค่ยอมรับว่ามันเป็น แล้วเราก็แก้ไขไปตามเหตุและปัจจัย แล้วส่วนการเรื่องการไม่อยากอยู่ต่อไปแล้วเนี่ย ผมถามว่า หนึ่งนะ การที่เราจากโลกนี้ไปเนี่ย เราทิ้งภาระมากมายไว้ให้กับใครครับ ให้กับ ครอบครัวเราหรือแบงก์เหรอ ถูกไหม เรากำลังทำให้คนอื่นเดือดร้อนอยู่หรือเปล่า แทนที่เรารู้ตัวว่าเวลาชีวิตของเรายังไม่หมดอ่ะ เราสามารถลุกขึ้นมาทำอะไรได้มากมายถูกไหม ถ้าสุดท้ายแล้วมันหมดเหตุและปัจจัยแล้วมันเป็นวันสุดท้ายของเราจริงๆ แล้วเราใช้หนี้ไม่หมดไม่เป็นไรเลยครับ ถูกป่ะ ก็ตั้งใจแล้วอ่ะ แล้วมันหมดไปก่อน แล้วมันเป็นหนี้ก็ไม่เป็นไรถูกป่ะ เราถือว่าอย่างน้อยเรายังได้ทำได้ดีที่สุด เท่าที่เราสามารถทำได้แล้ว ถูกไหม แต่ถ้าเกิดวันเนี้ย เราท้อแท้ แล้วเราก็แบบไม่เอาละ ไม่อยู่ดีกว่า ถูกป่ะ แล้วก็แบบจากโลกนี้ไป สุดท้ายวันนึงคุณมองกลับมาคุณจะเสียใจไหม ที่คุณจากโลกนี้ไป ทั้งๆที่มันไม่ได้มีอะไรเลย และไม่มีใครกดดันด้วย ว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้ แต่คุณคิดของคุณเอง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ คือความคิดที่อยู่ในตัวเราเนี่ยแหละ สำคัญมาก ความคิดเนี่ยทำร้ายคุณได้มากที่สุดนะ ทำร้ายคุณได้มากกว่าความจริงที่คุณเจอเสียอีก เข้าใจที่ผมบอกไหม หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าโอ้โหเป็นหนี้อ่ะ มันแบบพังมาก มันแย่มาก มันนู่นนี่นั่นมาก ลองไปถามคนที่เป็นมหาเศรษฐีแล้วเขาเป็นหนี้ดูดิ เขายังไม่คิดว่ามันเป็นอะไรเลยถูกไหมดังนั้นคุณต้องมีมุมมองกับชีวิตที่ถูกต้องดังนั้นสิ่งที่คุณคิดอะถ้าคุณคิดแบบผิดๆอะคุณจะได้มุมมองที่ผิดๆตลอดไป วันนี้คุณมองหนี้ยังไงคุณมองหนี้ว่าเอ้ย มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องชดใช้ถูกไหมด้วยการทำให้ดีที่สุดแต่ถ้าสุดท้ายมันทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่เห็นต้องเอาชีวิตของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องเลยไม่มีกฎข้อไหนบนโลกนี้บอกว่าเป็นหนี้แล้วต้องสละชีวิตตัวเอง ไม่มี นะครับวันนั้นอย่างนั้นวันนี้อยากให้ทำความเข้าใจใหม่ ไม่เกี่ยวกันเลยไม่มีใครบอกนะว่าสุดท้ายแล้วเป็นหนี้ต้องโดนประหารไม่มีนะ ถูกไหมแต่ใครอ่ะ คุณคิดของคุณเองถูกไหม ดังนั้นวางตรงนี้ลงก่อนครับแยกออกจากกันคุณแค่กำลังผิดหวังแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทำได้คุณเลยรู้สึกว่ามันผิดหวังมันแย่มันเสียใจแล้วไม่อยากอยู่โลกนี้ต่อไปแต่ วันเนี้ย สิ่งที่คุณคิดอะ ผมถามคุณนะสิ่งที่คุณคิดในวันเนี้ย คุณคิดด้วยสภาวะแบบไหน คุณคิดด้วยสภาวะดำดิ่ง มืดแปดด้าน ไม่มีหนทางแล้วคุณก็เชื่อตรงนั้นอย่างนั้นเหรอ วันเนี้ย คุณกำลังจมถูกไหมแล้วคุณก็เชื่อตัวคุณเองด้วยคุณเชื่อตัวเองในสภาวะแบบมืดดำอ่ะคือเหมือนกับว่าคนเรามีสองฝั่งใช่ไหมมีตัวขาวกับตัวดำวันเนี้ยคุณผมถามคุณนะคุณใช้อะไรนำทางอยู่ คุณใช้ความทุกข์ถูกไหมใช้ตัวดำนำทางอยู่อะ แล้วคุณจะคิดไปแง่ไหนได้คุณจะคิดให้มีความสุขได้ไหมคุณจะคิดให้ มีความเชื่อว่าจะผ่านได้ไหมไม่ได้หรอกครับ ดังนั้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรนะตัดสินใจด้วยอารมณ์ปกติ ตัดสินใจด้วยความมีสติอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์เพราะสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยคุณตัดสินใจทุกอย่างด้วยอารมณ์คุณเคยได้สิ่งดีจากการตัดสินใจด้วยอารมณ์ไหม ตัดสินใจด้วยอารมณ์คุณเคยได้การตัดสินใจที่ดีมาบ้างไหมคำตอบคือไม่มีหรอกครับ การตัดสินใจที่ดีต้องดึงตัวเองกลับมาก่อน อย่าจมอยู่ในอารมณ์นั้นถูกปะ เราบอกว่าเอ้ยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเป็นหนี้ก็ใช้ไป สุดท้ายไม่รู้ว่าใช้หนี้หมดกับหมดกับชีวิตเรา หมดอันไหนจะหมดก่อนกันถูกไหมซึ่งก็ไม่เป็นไรก็ล้มละลายไปสิถูกไหม คนก็มีเยอะแยะทั่วบ้านทั่วเมืองถูกไหมแล้วคนที่ลุกขึ้นมาแล้วจัดการแล้วต่อกรแล้วสามารถทำสำเร็จก็มีมากมายเช่นกันไม่มีความจำเป็นต้องกลัวครับสิ่งที่กลัวคือความคิดของเรา เราวางตรงนี้ลงดึงตัวเองกลับมาก่อนครับเอาตัวเองกลับมาในจุดที่เราสามารถที่จะยิ้มได้หัวเราะได้ใช้ชีวิตได้ปกติได้ไม่งั้นใช้หนี้ไม่ได้ครับแล้วถ้าเกิดว่าเรานั่งจมอยู่ในอดีตที่เกิดขึ้นนะเราไม่มีทางแก้ไขอนาคตได้หรอกครับแต่ถ้าเกิดวันเนี้ยเรายอมรับในปัจจุบันก่อนว่าอดีตมันเกิดขึ้นมาแล้วเราแก้ไขไม่ได้แต่ตบไหล่ตัวเองเบาๆบอกเฮ้ยขอโทษนะที่ผ่านมาเนี่ย เรารู้แค่นั้นเราเลยผิดพลาดเราอาจจะทำไม่ถูกซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ บนโลกนี้เราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเลเวลเต็มอะ ถูกป่ะเราเกิดมาเลเวลหนึ่งอะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆผิดพลาดก็แก้ไขครับทำใหม่ ทุกคนบนโลกเป็นแบบนั้น มหาเศรษฐีทุกคนบนโลกนี้ก็เคยผิดพลาดครับ ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าเขาก็ยังมีเรื่องที่เขาผิดพลาดอยู่ไม่ได้มีใคร perfect ครับดังนั้นไม่ต้องบ่นก่นด่าหรือโทษตัวเองเรามีดีในหลายๆอย่างที่เราคาดไม่ถึงแล้ววันนี้อย่าไปดูถูกตัวเองครับนะตบไหล่ตัวเองบอกเฮ้ยวันนั้นรู้แค่นั้นแต่วันนี้เรารู้แล้วนะได้ประโยชน์แล้วจะลุกขึ้นมาแล้วก็แก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ไปด้วยกัน นะครับเพื่อทำให้อนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะมีเวลาในการแก้ไขอดีตได้อีก ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวพอคุณกลับมาเป็นปกตินะคุณจะหาทางออกได้เอง เนาะก็ค่อยๆทำไปครับเวลายังเหลือตั้งเยอะแยะไม่ได้หมดเวลากันวันสองวันถูกไหม แล้วก็อย่าตัดรอนชีวิตตัวเองแบบนั้นนะครับ เนาะลองไปดูคนหมออุ้มนะได้แรงบันดาลใจมากๆ